เรื่องราวนี้คือจุดเริ่มต้นของพวกเราทุกคนเลยนะครับ จากสรวงสวรรค์ที่แสนสุขสบาย สู่โลกที่เต็มไปด้วยบททดสอบ นี่ไม่ใช่แค่นิทาน แต่มันคือเรื่องจริงที่ถูกบันทึกไว้ เพื่อสอนให้เรารู้จักที่มาของการสร้าง บาปครั้งแรก และที่สำคัญที่สุดคือ การให้อภัย ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินเรื่องราวของมนุษย์คนแรกกันมาบ้างใช่ไหมครับ แต่เรื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นมากกว่าแค่ประวัติศาสตร์ มันคือรากฐานของมวลมนุษยชาติเลยก็ว่าได้ เป็นเรื่องที่ทำให้เราต้องย้อนกลับมาถามตัวเองว่า เราคือใคร มาจากไหน และกำลังจะไปที่ไหนกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของท่านศาสดาอาดัมมนุษย์คนแรกกันครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลย จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งทั้งหมด ซึ่งมันเกิดขึ้นก่อนที่มนุษย์จะถือกำเนิดบนโลกใบนี้ซะอีก คือตอนที่พระผู้เป็นเจ้าได้ประกาศแผนการว่าจะสร้างคอลิฟะหรือผู้ดูแลขึ้นบนโลกเนี่ย เหล่าทูตสวรรค์หรือมาลายกะ ก็เกิดความสงสัยขึ้นมาทันทีเลยครับ ว่า เอ๊ะทำไมถึงจะสร้างผู้ที่จะไปก่อความเสียหาย ไปทำให้เกิดการนองเลือดด้วยล่ะ ในเมื่อพวกเขาก็คอยสรรเสริญสดุดีอยู่ตลอดเวลาแล้ว ซึ่งพระองค์ก็ได้ตอบกลับไปครับว่า แท้จริงข้ารู้ในสิ่งที่พวกเจ้าไม่รู้ นี่แหละครับคือแผนการอันยิ่งใหญ่ในการสร้างสิ่งมีชีวิต ที่จะเลือกภักดีด้วยเจตจำนงของตัวเอง ไม่ใช่เพราะถูกกำหนดมา และนี่แหละครับ คือจุดชนวนของเรื่องทั้งหมดเลย มันมาจากเรื่องที่ดูเหมือนจะง่าย ๆนะครับ เรื่องของต้นกำเนิดอิบลิส ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นถึงหัวหน้ายินผู้ใกล้ชิดพระเจ้า กลับรู้สึกว่าตัวเองที่ถูกสร้างจากไฟเนี่ยสูงส่งกว่าอาดัมที่ถูกสร้างจากดิน ความรู้สึกนี้เองครับที่กลายเป็นเมล็ดพันธุ์ของความเย่อหยิ่ง และความอิจฉาริษยา และนี่คือคำพูดที่เป็นจุดเปลี่ยนของทุกสิ่งทุกอย่างครับข้าดีกว่าเขา ประโยคสั้นๆ แค่นี้เลย แต่มันคือการแสดงออกถึงความหยิ่งทะนงอย่างถึงที่สุด เป็นการปฏิเสธคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้า และเป็นจุดเริ่มต้นของการประกาศตนเป็นศัตรูกับมวลมนุษย์ไปตลอดกาลพอถูกขับไล่ปุ๊บ อิบลิสก็ขอผ่อนผันเวลาครับ แล้วก็ได้รับอนุญาตด้วยนะฮะ เขาจึงสาบานเลยว่าจะล่อลวงลูกหลานของอาดัมทุกคน ยกเว้นบ่าวผู้บริสุทธิ์ใจ และวินาทีนั้นเองครับ สงครามระหว่างความดีกับความชั่วก็ได้เปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการ เอาละครับ ทีนี้เราย้ายภาพมาที่สรวงสวรรค์กันบ้าง สถานที่ที่ทุกอย่างมัน perfect ไปหมด แต่มันมีเงื่อนไขอยู่ข้อเดียวเท่านั้นครับ ข้อเดียวจริง ๆ ที่จะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล ลองจินตนาการตามดูนะครับ ชีวิตในสวรรค์เนี่ย โอ้โห มันคือที่สุดแล้ว ไม่ต้องหิว ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องกังวลอะไรเลย แล้วอาดัมก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ มีคู่ครองคือท่านหญิงฮาวาที่ถูกสร้างมาจากซี่โครงของท่านเอง ชีวิตดีดี และกฎก็มีข้อเดียวง่ายๆเลยคือ อย่าไปยุ่งกับต้นไม้ต้องห้ามแค่ต้นเดียว ฟังดูง่ายมากเลยใช่ไหมครับ แต่แน่นอนครับศัตรูที่สาบานตนไว้ก็ต้องออกโรง
Just one bite.
อิบลิสเข้ามาเลยครับ ใช้วิธีการกระซิบ การล่อลวง
That fruit will make you immortal and give you power like the angels.
จี้ไปที่จุดอ่อนของ มนุษย์เลย ความอยาก เป็นอมตะ ความอยากมีอำนาจที่ไม่มีวันเสื่อม สลาย
The Lord forbids it for that very reason.
มันรู้ดีครับว่าต้องใช้อะไรมาหลอกล่อ และนี่คือความแตกต่างที่แบบฟ้ากับเหวเลยครับ คือทันทีที่ท่านอาดัมและท่านหญิงฮาวาเผลอไปกินผลไม้ต้องห้าม พวกเขารู้ตัวทันทีเลยนะคะ รู้สึกผิดในทันที แล้วก็วิงวอนขอการอภัยโทษด้วยความนอบน้อมถ่อมตน ซึ่งมันคนละเรื่องกับความดื้อรั้น ความหยิ่งทะนงของอิบลิสอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ถึงแม้ว่าจะได้รับการอภัยโทษนะครับ แต่การตัดสินก็ได้เกิดขึ้นแล้ว ท่านอาดัมและท่านหญิงฮาวาต้องลงมายังโลก เพื่อเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิต บทที่เต็มไปด้วยการต่อสู้และการพิสูจน์ตัวเองครับ ประเด็นคือทั้งสองท่านไม่ได้ถูกส่งลงมาที่เดียวกันนะครับ โอ้โห ท่านอาดัมลงมาที่อินเดีย ส่วนท่านหญิงฮาวาลงมาที่เจดา ต้องพลัดพรากกันไปอีก แล้วก็ต้องออกเดินทางตามหากัน จนในที่สุดก็ได้พบกันอีกครั้งที่ทุ่งอาราฟะ ซึ่งนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของการใช้ชีวิตบนโลกที่มันไม่ได้ง่ายเลย จุดนี้สำคัญมากเลยนะครับ การลงมาบนโลกเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่การลงโทษซะทีเดียว แต่มันคือการมอบโอกาสที่แท้จริง เป็นครั้งแรกเลยนะที่มนุษย์จะได้พิสูจน์ความภักดีของตัวเอง ไม่ใช่เพราะอยู่ในสภาวะที่สมบูรณ์แบบ แต่เพราะเลือกที่จะภักดีท่ามกลางบททดสอบและความไม่สมบูรณ์ของโลกใบนี้ครับ แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นครับ บททดสอบเนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่รุ่นพ่อแม่นะ มันส่งต่อไปยังรุ่นลูกด้วย และคราวนี้ศัตรูไม่ได้มาจากข้างนอกแล้วครับ แต่มันมาจากข้างใน จากคนในครอบครัวเดียวกันเอง ความแตกต่างในจิตใจของพี่น้องคู่นี้มันชัดเจนมากครับ สะท้อนออกมาผ่านการกระทำเลย พอถึงเวลาที่ต้องถวายเครื่องพลีบูชาเนี่ย ฮาบิลเลือกแกะตัวที่ดีที่สุดอ้วนที่สุดที่ตัวเองมีมาเลย ในขณะที่กอบิลก็แค่เอาธัญพืชคุณภาพแย่ๆที่เหลือๆมาให้ โอ้โห แค่นี้ก็เห็นแล้วครับว่าความจริงใจมันต่างกันขนาดไหน แล้วเรื่องมันก็บานปลายเร็วมากครับ เริ่มจากแค่ความไม่พอใจเรื่องคู่ครองนำไปสู่การทดสอบด้วยเครื่องพลี ซึ่งพอผลมันไม่เป็นอย่างที่หวัง ความอิจฉาริษยามันก็ระเบิดออกมา จนกลายเป็นการฆาตกรรมครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ น่าเศร้ามากครับ นี่คือคำพูดสุดท้ายของฮาบิลครับ มันแสดงให้เห็นถึงความศรัทธาที่มั่นคงของเขาจริง ๆ คือขนาดกำลังจะถูกฆ่าเนี่ย เขาก็ยังบอกว่าเขาจะไม่สู้กลับ เพราะเขายำเกรงพระเจ้า คือยอมมอบทุกอย่างให้กับการตัดสินของพระองค์ หลังจากที่ก่อเหตุไปแล้วกอบิลก็ทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ไม่รู้ว่าจะจัดการกับร่างของน้องชายยังไง จนกระทั่งพระผู้เป็นเจ้าได้ส่งอีกาสองตัว มาต่อสู้กันจนตัวหนึ่งตาย แล้วตัวที่รอดชีวิตก็ได้ขุดดินฝังศพเพื่อนของมันให้ดูเป็นตัวอย่าง คิดดูสิครับ มนุษย์คนแรกที่ฆ่าน้องตัวเองต้องมาเรียนรู้วิธีการฝังศพจากอีกา เป็นภาพที่มันทั้งเศร้าทั้งสะท้อนใจมากๆเลย เอาล่ะครับ หลังจากที่เราผ่านเรื่องราวโศกนาฏกรรมมามากมาย ทั้งหมดนี้มันทิ้งมรดกอะไรไว้ให้เราบ้าง มันมีบทเรียนอะไรที่เราต้องเรียนรู้ เรามาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญกันดีกว่าครับ ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจเนี่ยนะครับ พระผู้เป็นเจ้าก็ยังทรงเมตตา ประทานบุตรชายอีกคนหนึ่งนามว่าชิส ซึ่งชื่อนี้แปลว่า ของขวัญ มาเป็นเหมือนแสงสว่างแห่งความหวัง เป็นการปลอบประโลม และเป็นผู้ที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ที่ดีงามต่อไป ท่านอาดัมเนี่ยนะครับ มีชีวิตอยู่บนโลกยาวนานถึง 930 ปี 930 ปี ลองนึกภาพตามสิครับ เกือบ 1,000 ปีที่ต้องผ่านการเรียนรู้ การสูญเสีย และเฝ้ามองลูกหลานมนุษยชาติเติบโตขึ้นมาด้วยตาของตัวเอง จนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตมาถึง เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าจะให้สรุปบทเรียนสำคัญสำคัญจากเรื่องทั้งหมดนี้เลยก็คือ ข้อแรกเลย ความหยิ่งทะนงกับความอิจฉาเนี่ย มันคือยาพิษดีๆ นี่เอง แต่ไม่ว่าเราจะทำผิดพลาดไปแค่ไหนก็ตาม พลังของการสำนึกผิดอย่างจริงใจเนี่ย มันเปิดประตูไปสู่ความเมตตาได้เสมอ และที่สำคัญคือต้องไม่ลืมว่าชีวิตบนโลกนี้คือบททดสอบ และทุกการกระทำของเรา โดยเฉพาะการริเริ่มทำอะไรที่ไม่ดี จะส่งผลกระทบตามมาแน่นอนครับ สุดท้ายนี้เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ไปลองขบคิดกันดูนะครับ เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่เรื่องราวของครอบครัวแรก ทั้งเรื่องของความหยิ่งทะนง ความอิจฉา และการให้อภัย มันสะท้อนให้เห็นถึงการต่อสู้ที่อยู่ข้างในใจเรา ที่เราทุกคนยังต้องเผชิญอยู่ในปัจจุบันนี้ได้อย่างไรบ้างครับ